ซีรีส์ 4 Elements บ้านวาทินวันนี้กันบ้างนะคะ ตอนวิวาห์ปฐพี วันนี้เป็นคิวของบ้านดินนะคะ เปิดกล้องคิวแรกเมื่อเช้าวันนี้
นี
ห่ลังจากที่แอปเปิลมิมเพิ่งไปแจมในตอนเสน่หาวายโยมาบอกเลยนะ
ครับ
เปิดมาคิวแรกแอปเปิลมิมก็คือหวานใส่กันแบบเรียกว่ารักกันตั้งแต่เริ่มเรื่องเลย ซึ่งคุณเบสนะคะนักข่าวของเราแอบกระซิบมาว่ามีฉากที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันแบบจุ่มหัว
อุ๊ยอยู่ในจุ่มหัวเลยเหรอ
โอ้แบบจุ่มหัวแบบบรรยากาศเป็นแบบ
มันใกล้ชิดมากเนาะ
สีชมพูฟุ้งไปหมดเลยซึ่งแอปเปิลมิ้นบอกว่ารับสมัครชาวสวนเข้าไร่แล้วนะคะ
<laughs> มากันเยอะๆจ้า
ก็เป็นเปิดกล้องวันแรกคิวที่1นะคะของเรื่องวิวาห์ปฐพีนะคะ
คิวที่หนึ่ง
ก็ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
วันแรกแอบเห็นว่ามีบทหวานๆด้วยถูกไหม
อุ้ย
เฮ้ยก็จะมีแบบว่า เอ๊ะแบบ ก็ตอนนี้นะคะกำลังถ่ายทำกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ทั้งพี่ดินแล้วก็น้องโรสจากเรื่องวิวาห์ปฐพีนะคะ
จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็รับสมัครชาวสวนเยอะๆนะคะ
นี่ขนาดแค่แบบคิวแรกอ่ะพี่เขายังแบบจุงจริงจุงจริงอะไรกันเลยอ่ะน่ารักมากก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรนะคะทางเที่ยงบันเทิงสดของเราจะนำมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันค่ะ
ใช่ไหม เคมีได้เลย ครับ ใช่ นี่อัปเดตแบบ real time เลยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งเปิดกล้องเนี่ย
ใช่เมื่อเช้าเลยใช่ค่ะ
นะฮะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ